วัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการตั้งเวลานับถอยหลังเพื่อถ่ายรูป อันนี้เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่คุณควรจะรู้ว่ามันมี เพราะบางทีเนี่ย โอ้ยคุยกับใครบางคนก็จะบอกว่าโอ้ยผมอยู่คนเดียวผมถ่ายรูปตัวเองไม่ได้เป้มันถ่ายได้นะทำไมอ่ะมันตั้งเวลานับถอยหลังถ่ายได้นะโทรศัพท์นะโดยปกติมาตรฐานนะมันจะมีอยู่ในกล้องโทรศัพท์มือถืออยู่ ผมว่าทุกเครื่องนะทุกเครื่อง ผมว่าเกือบทุกเครื่องมีนะ บางเครื่องเขาก็จะมีแบบชู2นิ้วแล้วก็ถ่ายอะไรเงี้ยนะหรือทำอะไร ไอ้มันได้ถ่ายเอาง่ายๆอ่ะ บางเครื่องก็ใช้แบมือเอามือไปอังโทรศัพท์หน่อยมันก็จะนับ1 2 3แล้วก็ถ่ายแต่เครื่องเนี้ยในโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Note 9เนี่ยมีให้คุณเลือกเลยคุณจะเอากี่วินะกดปั๊บมันจะนับเลยข้อดีของการถ่ายรูปแบบนี้ข้อดีก่อนนะข้อดีของการถ่ายรูปแบบนี้เนี่ย มันจะได้ภาพที่คมชัดทำไมอ่ะพี่สังเกตไหมเวลาคุณถ่ายรูปนะ พี่ถ่ายรูปเนี่ยพี่กดลงไปบนชัตเตอร์ในกล้องเนี่ยมันก็กดกล้องกดหน้าจอโทรศัพท์จึ๊กเนี่ย คุณจะกดแล้วกล้องหรือว่ามือถือคุณไม่สั่นได้ไหม ยากมากนะยากมากนะอ้าวทำไมอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมือคุณสั่นแล้วรูปมันจะชัดได้ยังไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาถ่ายรูปเนี่ยผมแนะนำว่านับถอยหลังได้จะดีมากเลยเพราะอะไรเพราะภาพมันจะชัดกว่ามือคุณจะนิ่งกว่าคุณกดปั๊บแล้วคุณจับนิ่งๆไว้นั้น1 2 3แล้วมันแชะนะคุณภาพภาพดีกว่าคุณมานั่งกดปุ๊บถ่ายปั๊บ แต่มันต้องเก๊กท่าหน่อยนะหมายถึงว่า เวลาจะถ่ายรูป ประเภทแบบนกบินผ่านอยากถ่ายนกมันถ่ายไม่ได้เข้าใจไหมนับ1 2 3นกมันไปแล้วเข้าใจป่ะ มันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันแต่ถ่ายรูปของนิ่งๆพวกเพศถ่ายดอกไม้ถ่ายคนยืนเก๊กท่าเนี่ยนะบอกพี่เก๊กนิ่งไว้ก่อนนะ5วิแล้วถ่าย3วิแล้วมันถ่ายได้แล้วภาพจะดีกว่าคุณภาพภาพดีกว่าเยอะขยายขึ้นมามันจะไม่ค่อยแตก แต่ถ้าจับถ่ายโจ๊ะมือไม่นิ่งพอนี่มือสั่นปั๊บนี่โอ้โหขยายมานี่ภาพมัวแตกมั่วไปหมดไม่น่ารักเลย โอเครวมไปถึงจัดมุมทรงมุมแสงอะไรก็อยู่คนเดียวก็ถ่ายได้พี่อันนี้เป็นการตั้งเวลาข้อดีของการตั้งเวลาก็คืออย่างนี้นะแล้วจะตั้งยังไงเราก็ไปในกล้องดิพี่นี่มันยืนนิ่งๆเหมือนแมวเนี่ยนะแล้วก็ถ่าย ว่าโอเคเข้าไปในกล้องหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปเลือกตรงขีด3ขีดข้างบนมุมขวานี่นะกดลงไปพี่ ตรงนี้เนี่ย เอามาสิอย่าให้อายพี่ โอ้ผมกดหลายเที่ยวแล้วนะ แล้วก็ไปเลือกบรรทัดที่2นะเขาก็จะมีนี่อันนี้เนี่ยอันแรกที่เขาให้คุณไว้เนี่ยนะมันจะแบบกดปุ๊บถ่ายปั๊บนะแล้วก็จะมีนี่นับ3วิแล้วก็จะนับ5วิแล้วก็นับ10วิแล้วค่อยถ่ายคุณเลือกเอาเลยคุณจะเอากี่วิ กดปั๊บ วิ่งคำนวณคุณต้องคำนวณนะกดปั๊บวิ่งไปอยู่หน้าจอโทรศัพท์ โดยไม่ต้องจับภาพจับโทรศัพท์ไว้เดี๋ยวมันนับถอยหลังแล้วถ่ายให้เราได้เลยนะยกตัวอย่างเอา3วิก็แล้วกัน แต่เวลาถ่ายพี่ไปกะเอานะพี่จะวิ่งไปในเวลากี่วิถ้าที่กด3วิแล้วพี่วิ่งไปไม่ทันพี่ก็มาควรมากดเป็น5วิ10วิโอเคไหม เวลาเรากดชัตเตอร์ลงไปเรากดชัตเตอร์เนี่ยนะเอาพี่ เอาจะเริ่มเพี้ยนแล้วกดชัตเตอร์จึก เนี่ยมันก็นับ1 2 3 2ก็จะแบบภาพจะดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยนะมันสามารถตั้งได้คุณก็ไปตั้งเอาอันนี้ก็เอามาบอกกันสำหรับฟังก์ชันที่มันมีในเครื่องควรจะรู้เพราะเวลาคุยทีไรบอกให้ถ่ายรูปตัวเองบอกถ่ายไม่ได้อยู่คนเดียวรู้แล้วว่าอยู่คนเดียวแต่มันถ่ายได้เข้าใจเปล่า มันถ่ายได้คุณก็แค่เปลี่ยนเป็นกล้องหน้าแล้วตั้งเวลานับถอยหลังให้มันถ่าย คุณจะได้คุณภาพที่ดีภาพเนี่ยดีแล้วก็มุมแสงอะไรคุณก็สามารถจัดได้คุณก็ไปวางบนเก้าอี้ก็ได้แล้วคุณก็ไปถ่ายตัวเอง ทำไมจะถ่ายไม่ได้ถ่ายได้สิ นะอันนี้ก็มาฝากประมาณนี้แหละสำหรับการ นับถอยหลังแล้วก็ถ่ายเป็นการตั้งเวลาถ่ายเอาง่ายๆอ่ะพูดง่ายๆคือตั้งเวลาถ่ายรูปนั่นแหละนะเราจะกดชัตเตอร์ ไม่จำเป็นต้องมีใครช่วยเราถ่ายอยู่คนเดียวก็ถ่ายได้เอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกัน ในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ